สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมครับเอกมะขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเจอกันวันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกมันเดย์ไนท์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลจะเล่นกันในช่วงเวลาตีสองตรงเป็นนัดที่สามของทั้งคู่นะครับสองเกมแรกฟอร์มแย่ทั้งสองทีมครับแมนยูยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ ทั้งสองทีมแพ้ทั้งสองเกมที่ผ่านมานะครับยัง ยิงประตูได้แค่ลูกเดียวเสียไปหกส่วนลิเวอร์พูลทีมเต็งแชมป์ก็ต้องบอกว่าสองเกมแรกทำแต้มหล่นไปถึงสี่แต้มนะครับเสมอฟูลแลม สองสอง แล้วก็เกมล่าสุดเล่นในบ้านต้องไล่ตามตีเสมอคริสตัลพาเลซ หนึ่งหนึ่ง ก็ต้องใช้คำว่า แบ่งแต้มกับคู่แข่งมาสองเกมเลยแล้วที่สำคัญนะครับนัดล่าสุดเนี่ยดาวินนูนเยสโดนใบแดงไล่ออกเพราะฉะนั้นจะติดโทษแบนสามเกมนะครับลิเวอร์พูลได้ข่าวดีคือการได้บ๊อบบี้ฟิลโน่กลับมาซ้อมกับทีมน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนแมนยูเพิ่งเสริมคาซิมิโร่มาได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ทันนะครับลงทะเบียนไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้จะไม่ได้ใช้คาซิมิโร่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับจริงๆก่อนแข่งเนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางทั้งคู่นะครับแมนยูมีหนึ่งแต้มส่วนลิเวอร์พูลมีสองแต้มส่วนสภาพความพร้อมของนักเตะลินเดเลิฟแมนยูมีการบาดเจ็บจะไม่มีชื่อในเกมนี้ส่วนตัวอื่นก็พร้อมที่จะลุยนะครับแนวรุกก็มีคริสเตียโนโรนัลโดนำทัพมาบรูโน่เฟอร์นันเดสมาคัตแรดฟอร์ดจดอนซานโชเป็นตัวชูโรงนะครับส่วนหงแดงลิเวอร์พูลตัวเจ็บบานเลยครับนอกเหนือจากดาวินนูนเยสที่ติดโทษแบนตัวที่เจ็บก็มีดิโก้ชอต้าเคอร์ติสโจนอิบราฮิมาโคนาเต้เชลมาติปอเล็กออกเล็กชมเลมคาลัมแรมซี่แล้วก็ตีโก้อาคานาร่ารวมไปถึงทางด้านเคเลเฮอร์ประตูมือสองด้วยนะครับแต่ว่าแนวรุกก็อย่างที่เรียนไปครับได้ข่าวดีคือได้บ๊อบบี้ฟิโนมาเล่นร่วมกับโมซาร่าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตตำแหน่งอื่นก็พร้อมที่จะลุยนะครับส่วน line up ที่คาดว่าจะลงสนามคร่าวๆของทั้งคู่วันนี้แมนยูประตูเป็น เด เค อาร์ นะครับแนวรับแบ็คขวาดาโลซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์แบ็กชัวร์วันนี้วารานน่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงจับคู่กับแม็กควายตรงกลางตัวเลือกเพียบครับอยู่ที่ว่าเอริกเทนฮากจะใช้ใครออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แม็กโทเมเนเฟร็ด มีลิซันโดมาติเนสแล้วก็รวมไปถึงคริสเตียนเอริกเซนแนวรุกก็มีคริสเตียโนโรนัลโดจดอนซานโชมาคัตแรดฟอร์ดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นตัวชูโรงเป็นตัวเลือกในเกมรุกนะครับส่วนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคาดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมบ้างอยู่พอสมควรประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แบ็คขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์แบ็กฟกิลฟันไดคงได้จับคู่กับทางด้านโจโกเมสนะครับนัดที่แล้วนัทฟิลิปลงมาผลงานย่ำแย่ทำให้ทีมเสียประตูวันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของทางด้านโจโกเมสตรงกลางมีเฮนเดอร์สันฟาบินโยอีกหนึ่งตำแหน่งเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะเป็นนาบีเกต้าหรือฮาวิเอเลียตที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนสามเกมรุกค่อนข้างลงตัวครับใช้งานจริงๆได้แค่นี้ครับมีโมซาร่าบ๊อบบี้ฟิมโนแล้วก็ทางด้านหลุยส์ดิอาร์ตนะครับก็น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้เพราะว่าตัวเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับซีซั่นที่แล้วเจอกันสองเกมลิเวอร์พูลนี่กดแมนยูไปเก้าลูกเลยนะครับเกมที่ โอลด์แทฟฟอร์ดลิเวอร์พูลเนี่ยบุกมาชนะ ห้าศูนย์ ส่วนเกมที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะไป สี่ศูนย์ มาวันนี้สภาพทีมคงไม่เหมือนเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วลิเวอร์พูลค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ มาปีนี้นักเตะเจ็บเยอะ แต่ว่าด้วยขุมกำลังระบบทีม กุนซือดูดีกว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่พอสมควรนะครับ เทนฮากลูกทีมมีลูกทีมใช้งานเยอะ แต่ว่าระบบยังไม่ลงตัวยัง ทดลองทีมอยู่บางเกมนะครับเชื่อว่าวันนี้เองก็จะเล่นแบบรัดกุมคงไม่กล้าเปิดหน้าแรกกับลิเวอร์พูลแบบเต็มร้อย ส่วนลิเวอร์พูลเองไม่มีทางเลือกครับ มาเยือนที่โอลด์แทฟฟอร์ด ถ้ายังจะลุ้นแชมป์อยู่ต้องพยายามเปิดเกมบุกยิงแมนยูให้ได้นะครับซิตี้เกมเมื่อวานเนี่ยสะดุดเสมอ ทางด้านนิวคาสเซิลมาแล้ว สามสาม เหมือนจะหยุดรอ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลถ้าอยากจะขึ้นไปลุ้นแชมป์พรุ่งนี้ต้อง สาม แต้มสถานเดียวนะครับ วันนี้ผมชอบลิเวอร์พูลนะครับ แมนยูทีมยังไม่ลงตัวยังไม่เก็บแต้มได้ เทนฮากยังทดลองทีมอยู่ผิดกับทางฝั่งลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าตัวเจ็บจะเยอะแต่ระบบของลิเวอร์พูลมีดีอยู่แล้วนะครับ เกมรุกมีซาร่ามีดิอาสเป็นตัวชูโรง แล้วก็ที่สำคัญไฟบังคับของลิเวอร์พูลต้องบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมก็ยังเชื่อว่าซื้อใจแนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับ โมซาร่าถ้ายิงคมๆดิอาสใช้โอกาสไม่เปลือง หรือว่าระบบของลิเวอร์พูลเล่นได้แบบเต็มร้อยตามที่เจอร์เก้นคล็อปสั่ง ไม่น่าจะพลาดกับการที่จะบุกมาเก็บ สาม แต้ม เชื่อว่าต่อให้เป็นเกมยากลิเวอร์พูลน่าจะเบียดเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าสกอร์แรกมาเร็ว หรือแมนยูตั้งรับไม่แน่น หรือจะมาเปิดแลกกันแบบเต็มร้อย เชื่อว่าจะเสร็จทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ โอกาสที่จะไหลเหมือนซีซั่นที่แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นซื้อใจทีมเยือนครับ ทีมเวิร์กเกมรุกลิเวอร์พูลมีดีกว่าครับ เอกมะขาวย้ำนะครับ ฟันธงไปที่หงแดงลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ครับ